เบรก2ตัวนี้คือเหมาะกับรถกระบะรถเก๋งตั้งแต่เครื่อง 1,800 อย่างเงี้ยครับขึ้นไปครับกระบะก็ได้ทุกเวอร์ชั่นเลยราคาตัวเขียว Cayenne เนี่ยก็เริ่มต้นที่ 50,000 บาทอันนี้เป็นปั๊ม Brembo คือนำแบรนด์ Brembo มาฉีดหน้าให้เป็น LS 30,000 ต้นๆ
How that sound? Yeah, that sound good. Tell 'em break it down. ISO Wendy's in your town. Don't forget the dollar sign. How that sound?
สวัสดีครับผมมนตรีเบรกซิ่งตามชื่อเลยครับผมทำเบรกซิ่งโดยเฉพาะเลย
Top boys in your city when we come around. ISO no POP, tell them hold it down. We been dropping every month, we ain't slowing down, nah. Ayy, sitting like a boss, bring the workers out.
ณปัจจุบันเนี่ยมีการสร้างแรงบิดแรงม้าเพิ่มขึ้น modify มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่เนี่ยเบรกมันก็เลยต้องดีตามไม่ว่าจะเป็นการกัดลายจานการสร้างเบรก4 pot ที่นำจากรถญี่ปุ่นมาใส่เราก็ต้องมา weight ดูด้วยว่าน้ำหนักรถการเดินทางน้ำมันให้เข้ากับรถแต่ละรุ่นเนี่ยครับทางร้านเราเนี่ยก็จะนำปั๊มมาจากเชียงกงญี่ปุ่นหรือยุโรปถ้ารถเล็กๆมาใส่จำนวน pot เยอะเกินไปมันก็จะทำให้เบรกช้าระยะเบรกก็จะไกลขึ้นตาม pot แม่ปั๊มบนเนี่ยลูกสูบเขาเล็กเมื่อเราฉีดไปที่คาลิปเปอร์ใหญ่เนี่ยทำให้เขาต้องฉีดน้ำมันไปเยอะทำให้เกิดช่องว่างเยอะมันก็เรียกว่านุ่มนุ่มเกินไปถ้าย้อนกลับมาถ้าอยากให้เบรกตื้นขึ้นเราก็ต้องใส่เบรกคาลิปเปอร์ล่างเนี่ยให้มันสมดุลกันบางรุ่นก็เหมาะกับ6 pot บางรุ่นก็เหมาะกับ4 pot ในรถบางรุ่นก็เหมาะกับแค่2 pot ยกตัวอย่าง City Turbo เนี่ยเบรกเดิมที่มากับรถ1 pot เป็นปั๊มสไลด์เบรกที่ดีก็คือ4 pot เล็กหรือ6 pot micro ลูกไม่ต้องโตมากฉีดน้ำมันได้ไวลูกสูบออกได้เร็วแล้วก็มาใส่ในล้อ15 จาน280 มิล285 มิลหรือถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ 290 โดยร้านเรานำเบรกของ 966 เทอร์โบเหมาะสม 200 ม้า 300 ม้าเนี่ยเอาอยู่ครับ City เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำ disc มันยุ่งยากแล้วมันดูแล service ยากครับเปลี่ยนคู่หน้าเพียงพอแล้วราคาก็ประมาณ 30,000 บวกๆกลางๆเนี่ยครับ
That dope, like I'm back again to Vizzy at the Millies. I don't club hers. Give the word if it's a citty, Lord forgive me. Still.
อย่างตัว 6 pot ที่ได้รับความนิยมตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับเป็นของ Porsche Cayenne จาน 380 มิลนิยมมากใน Fortuner Mu X ตัวใหม่ 2022 กระบะ Highlander อย่างนี้คู่หน้าคู่เดียวก็ได้หรืออยากจาก drum เป็น disc เนี่ยเราก็มีบริการทางนั้น feeling ก็คือของ Cayenne เนี่ยคือนุ่มดูดให้อารมณ์ luxury ก็คือไม่กระชาก up กี่ม้าก็เอาอยู่สมัยก่อนแพงมากเนื่องจากนำมาจาก Porsche Cayenne แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือมีโรงงานที่ทำ OEM ของพวกนี้ขึ้นมาเยอะลูกสูบผ้าเบรกถูกลงเยอะชุดซ่อมจากหมื่นกว่าบาท 20,000 ก็เหลือหลักพันผ้าเบรกจาก 15,000 16,000 ตอนนี้ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทตัวถัดมา ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่น อันนี้เป็นปั๊ม Brembo คือนำแบรนด์ Brembo มาฉีดหน้าให้เป็น S เป็นปั๊มติดรถจากเซียงกงปุ๊บเราก็เอามาทำการ modify อันนี้ได้นำมาจากเบนซ์รถ S-Class W220 แล้วก็มี LM 500 อย่างเงี้ยครับ มันจะคะรถรุ่นมาแต่ส่วนมากทั้งหมดเลยที่เราเอามาฉีดหน้าเนี่ยเป็นเบนซ์
I know they could tell. I did it too major, they hit me for favors. Been him since the cable was cut in the crater. What's up? Only right that I do it. Colossal.
ปัญหาที่ล้อติดส่วนมากจะติดเบรกติดท้องล้อ อุปกรณ์ก็คือผมทำขึ้นมาง่ายๆ เป็นไม้วัดเฉยๆ สมมติลูกค้าอยากได้จาน 380 เนี่ย 430 เนี่ยใส่ 380 ได้แน่ๆ เราก็จับมาวัดท้องล้อลูกค้าเลย ปุ๊บ วัดเส้นผ่าศูนย์กลาง ล้ออย่างเงี้ยสบายเลย 380 ใส่ได้เหลือๆ อย่างเงี้ยลูกค้าก็สบายใจ ถ้าล้อลักษณะเนี่ยอย่างเลนโซ่ตัวเนี้ยก้านยกงุ้มหลบเบรกอันนี้สบายครับล้อที่ดีไซน์หลบเบรกเนี่ยไม่ค่อยเยอะ ถ้าเป็นแบรนด์ไทยเลนโซ่เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่ผมเจอที่ใส่ได้เลย ไม่ต้องใส่ spacer adapter ไม่ล้นตัวถังที่เขาจัดทรงมาทุกคนเลยที่ทำเบรกเนี่ยเราก็อยากโชว์เราอยากทำให้ก้านเนี่ยเฉียดเฉียดเบรกเนี่ยคือแค่มดเดินผ่านเนี่ยเราจะมีความสุขมากเวลาขับไปไหนหรือให้เพื่อนดูอะไรเงี้ยล้ออะไรนี้เราสามารถทำ hub กลางหลบเข้าไปเพื่อจะได้ดึงคาลิปเปอร์เอามาเฉียดแม็กได้ การเลือกจานครับเราก็เลือกตามขนาดล้อ เช่นล้อ 18 ลูกค้าบางคนก็คือไม่เอาเต็มมาก 355 มิลในล้อ 18 หรือบางลูกค้าบางรายอยากได้ performance คุณภาพที่สูงที่สุดในเบรกตัวนั้นก็อัปเกรดไปถึง 380 การดูแลรักษาเบรกก็คือดูแลผ้าเบรกน้ำมันเบรกดูผ้าเบรกไม่ให้ผ้าเบรกหมด เมื่อผ้าเบรกหมดกินจานลูกค้าก็จะเสียตังค์เยอะ ร้านผมมนตรีเบรกซิ่งนะครับมีบริการทำเบรกดูแลเบรกกัดลายจานในเบรก standard จาน standard เกลี่ยหน้าผ้าเบรกให้ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานทำทุกชนิดเลยที่เกี่ยวกับเบรกร้านผมตั้งอยู่ถนนพระราม 2 ซอยสแกงาม 13 Facebook ก็มนตรีเบรกซิ่งพระราม 2 เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยครับ
One. She know I'm the top dog. I know she a hot one. Balenci's on the feet, and you know I got the socks on. Yeah, yeah.